ครับสวัสดีครับสวัสดี ทุกคนนะครับวันนี้พบกับผมช่องอัษฎาวุฒิบอนสีนะครับผมครับ ในวันนี้เรามีไม้มาแบ่งปันนะครับผมครับ เดี๋ยวบอกเบอร์โทรก่อนนะครับเผื่อลูกค้าใหม่นะครับผม094นะครับ7294385นะครับแอดไลน์มาพูดคุยได้เลยนะครับผมนะครับไม้นะฮะ บอนสีแล้วนะครับ เดี๋ยว เริ่มต้นจาก เอาแม่พันธุ์ก่อนเลยนะ ครับเป็นหงแดงนะครับผมนะฮะใครต้องการหงแดงไปนะครับ อันนี้แบ่งให้นะครับผมนะ หงแดงนะครับผมนะครับ กระถางนี้เอาไป700 บาทนะครับผมหงแดงครับ ต่อมาเป็นศิลาหุ้มทองนะครับผมเป็นหน้าแผงนะครับผมครับ กระถางนี้เอาไป150นะครับผมนะครับไซส์ใหญ่แล้วครับนะ150 บาทนะครับ โอ้ไม้ด่างกระถางครับ เผื่อใครอยากได้นะครับผมครับ ไม่ได้เจอเขานานครับสวยมากเลยครับ หัวเบ้อเร่อเลยนะครับผมนะครับ กระถางนี้นะครับอยู่ในกระถาง8นะครับไม้มะเล็ดนะครับผมนะครับเป็นลูกของเพชรราชานะครับผมนะครับ ก็หลายสายพันธุ์อยู่นะครับผมนะฮะกระถางนี้ให้อยู่ที่ เอาไป450นะครับผม450ไม้ด่างเหลืองนะครับผมนะครับ กระถาง8แล้วลูกค้าครับอันนี้วาสนานะครับผมนะครับ กระถาง8เหมือนกันครับ350นะครับผม หัวเบ้อเร่อแล้วนะฮะไม่ได้ขายนาน เห็น กระถางสีเขาขายกันอยู่ไม่ถึง100นะครับผม ครับอันนี้ก็ไม้เมล็ดนะครับผมนะครับ อยู่จนออกหน่อแล้วลูกค้าหน่อก็ด่างดีซะด้วยนะฮะด่างเหลืองทองติดแม่เลยนะครับ กระถางนี้นะครับผมนะฮะ ไม้เมล็ดนะครับผมนะฮะ กระถางนี้ให้อยู่ที่900พร้อมหน่อนะกระถาง8นะครับผม900นะครับผม900 บาทนะครับผมนะฮะไม้เมล็ดนะครับ เทพเลยนะกระถางนี้ ครับต่อมาไม้เมล็ดเหมือนกันครับผม นะครับเอาไปผสมนะใกล้ออกดอกแล้วนะครับผมนะครับ อันนี้หลอดใหม่นะครับจะเปิดอย่างนี้แล้วก็จะแดงเข้มๆนะครับผมเวลา ผ่านไปนะครับผม <laughs> ครับกระถางนี้ให้อยู่ที่ ถัง8แล้วนะขอค่าน้ำหนักหน่อยนะครับ ครับ ถังนี้ให้อยู่ที่400 บาทนะครับผม400 บาทนะครับ กระถางนี้ครับผมเนี่ย เป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะฮะ เป็นไม้เมล็ด ดอกมาซะแล้วนะครับผมนะฮะ สีโคตรเจ็บเลยนะครับผมนะฮะด่างโคตรดีเลยครับด่างเขาเรียกด่างเสถียรแล้ว ได้อีกสัก2ใบนะเอาไปประกวดนะครับ แต่เขาคงไม่ให้เข้างานแน่ครับใหญ่จัด ครับผมปล่อยหน่อต้นนี้นะครับผมนะครับหน่อนะครับเป็นหน่อของต้นนี้นะครับเอาไปที่300 บาทนะครับผมนะครับหน่อใหญ่เบิ่มเลยครับนะฮะ ติดแม่นะครับผมนะครับ300 บาทนะครับหน่อ นี่ก็ขยันออกดอกอย่างไรฮะปีฉลูครับ ครับเดี๋ยวมาต่อตรงนี้นะฮะสักนิดสักหน่อยนะครับ กระถางนี้ผมมีหน่อให้นะครับผมนะครับไม้ เมล็ดนะครับผมนะครับ ใบแข็งมากเลยครับ แข็งหนาด่างดีครับอันนี้หลอดใหม่ของเขานะครับ ครับเดี๋ยวผมแบ่งหน่อให้นะครับผมนะครับ มีอยู่2หน่อลูกค้าอยู่ตรงไหนวะเนี่ย <laughs> หาไม่เจอ อยู่ไหนเอ่ย ไม่เจออ๋ออยู่นู่นครับผมคอยสักครู่ฮะ ปล่อยเบาๆครับผมหน่อเมื่อกี้ฮะหน่อของต้นเมื่อกี้ ครับ ปึ๊บนะฮะ ครับเนี่ยครับ ครับ นะฮะ ไม้พันธุ์แบบดุๆนะครับผมนะครับ เริ่มมาแบบสีสันเริ่มมาแบบติดแม่แล้วนะครับผมครับกระถางนี้ให้อยู่ที่ เอาไป200 บาทนะครับผม200 บาทนะครับ มี2หน่อนะครับผมไม้แยกหน่อนะ ครับ หัวใหญ่แล้วครับผมนะครับ นะฮะ หน้าเข้มๆนะครับผมนะฮะ ด่างโคตร ด่างดีฮะใบแข็งแรงครับผมนะครับกระถางละ200 บาทนะครับผมนะครับเป็นไม้เมล็ดนะครับผม ครับ กระถางนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะครับ เป็นไม้เมล็ดใบหอกนะครับผม ไม้เมล็ดใบหอกด่างแบบขนนกนะครับผมนะฮะ ด่างดีเหลือเกินนะครับครับได้450 บาทนะครับผมนะครับ450 บาทนะฮะไม้เมล็ด ใบหอกขนนกนะครับผม450นะครับหน้าเข้มๆดุๆครับผม ครับ ต่อมาเป็น อันนี้แล้วกันนะครับ เป็น ดาราจักรวาลนะครับผมหลอดใหม่เขาด่างดีเหลือเกินนะครับนะฮะ ใบเบี้ยก็ด่างนะครับผมนะฮะ แต่ด่างไม่เยอะแต่นี่หลอดมาเต็มเลยครับติดแม่ครับผมนะครับกระถางนี้ให้อยู่ที่150 บาทนะครับดาราจักรวาลนะครับ ราศีมินครับผมราศีมินนะฮะ ราศีมิน150 บาทนะครับผมนะครับ150 บาทนะครับราศีมินนะครับกระถาง6ลูกค้าครับผม150 บาทนะครับ ต้นเบลเริ่มเลยครับนะฮะ ครับต่อมาเป็นบอลกราบนะครับ ไม่น่าจะเป็นดอกนะครับผมกลัวเหมือนกันฮะ ครับ เป็นบอลใบหอกด่างนะครับผมนะฮะใบหอกด่างนะครับ เขามีหน้าแข้งนะครับ ลูกค้านะครับมีหน้าแข้งนะฮะ กระถางนี้ให้250นะครับผม250 บาทนะครับผมนะฮะ เจอแล้วครับ ครับแดงโซดานะครับผมแดงโซดา กระถางนี้ให้100 บาทนะครับผมแดงโซดานะครับไม้ของอาจารย์ปอนะครับ ต่อมาก็เป็นหอกด่างนะครับเป็นอันนี้เป็นหน่อนะครับผม สีจะแผงๆหน่อยนะครับนะฮะเป็นบอลใบหอกนะครับ กระถางนี้ให้อยู่ที่300 บาทนะครับผม300 บาทนะครับ ใบหอกนะฮะ ต่อมาก็เป็นไม้พันธุ์ดุๆนะครับผมนะครับ ไม่รู้มีชื่อไปยังผมได้มานานแล้ว ครับ กระถางนี้นะครับ กระถางนี้ให้อยู่ที่ อย่างปีศาจแดงหน้าลูกตาเลยนะครับผมนะครับ ครับกระถางนี้ให้อยู่ที่250นะครับผม250กระถาง6ครับผม ต่อมาก็ไม้ใบกลมนะครับใบกลมด่างๆนะครับผมนะครับ สวยๆนะครับผม เป็นลูกของ เป็นลูกของ ฉัตรธินกรนะครับผมนะฮะผสมกับบอลป้ายครับผม นะฮะกระถางนี้ให้อยู่ที่150นะครับผม150 บาทนะกระถาง 5.5 ครับ ครับเดี๋ยวต่อมาดู ปีศาจแดงนะครับผมอยู่ในกระถาง 5.5 นะครับปีศาจแดงนะครับผมนะฮะ ปีศาจแดงนะครับ ปีศาจแดงกระถาง 5.5 นะครับผมได้อยู่ที่450นะครับผมปีศาจแดง ต่อมาเป็น เศรษฐีเงินล้าน100 บาทนะครับผมเศรษฐีเงินล้าน100 บาทครับกระถาง4ครับบอลใบหอกนะครับผมบอลใบหอกกระถางนี้นะครับ หอกด่างนะครับผมให้อยู่ที่250 บาทนะครับผม แม่บ้านบอกคุย ดุดันไป <laughs> ครับ เสียงมันดังฮะ เศรษฐีเงินล้านครับผม150 บาทนะครับผมฟอร์มใหญ่แล้วครับ150 บาท ครับอันนี้ไม้เมล็ดนะครับผม ด่างเหลืองนะครับผม มีลูกติดไปด้วยครับผมนะครับ100 บาทนะครับผมไม้เมล็ดนะครับ100 บาท ค่าจะส่ง เหมา50 บาทนะครับลูกค้า เดี๋ยวมาตรงนี้มั่งนะครับเผื่อ อ้าว เจอแล้วครับผม ครับ เป็นหอกที่ยังไม่มีชื่อนะครับผมนะครับ ลูกค้า น้องจะมีหูใต้ใบนะครับผมอันนี้ใบเก่านะใบเบี้ยนะครับ น้องมีหูนะครับผม ผมเอฟมาก็เพราะว่าน้องมีหูมาแบ่งปันให้ครับ น้องมีหูทุกใบนะครับและด่าง โคตรดีเลยครับผมนะครับ หัวน่าจะเบ้อเร่อเลยนะครับ ไม้ด่างกระถางนี้นะครับผมนะครับให้อยู่ที่800 บาทนะครับผมนะครับ800 บาทนะครับ ม่วง เป็นแบบ ดุๆนะครับผมนะฮะ ครับ800 บาทนะครับผมกระถางนี้ถาง8แล้วครับผมนะครับ ต่อมาเป็นไม้ที่มีชื่อนะครับผมนะครับ กระถางนี้คือเสือดำนะครับผมเสือดำนะครับ นะฮะเสือดำนะครับไม่ใช่เสือฝ้ายครับผม ตับเสือนะ เสือดำกระถางนี้ให้อยู่กระถาง8แล้วครับให้อยู่ที่ใครยังไม่มีนะครับตัวนี้ สุดๆเลยครับผมนะดำดุเหลือเกินฮะแล้วลายเสือมาแบบนะฮะ ครับเสือดำกระถางนี้นะครับให้อยู่ที่550นะครับผมนะครับเสือดำนะครับ ต่อมาเป็นไม้มีชื่อไม้ใหม่นะครับผมนะครับ เป็นไม้ด่างนะครับผมนะฮะ บูเบิร์ดนะครับผมบูเบิร์ดนะครับกระถางนี้นะครับกระถางนี้ให้อยู่ที่800 บาทนะครับบูเบิร์ดนะครับผมด่างโคตรดีเลยนะครับผมนะฮะ อันนี้หลอดใหม่มานะเริ่มกลางครับนะสวยมากครับผมนะครับ เอาไป700 บาทพอครับผมนะครับบูเบิร์ดนะครับผมไม้ใหม่ล่าสุดนะครับผมนะครับ ก็กำลังดังอยู่ในขณะนี้นะฮะครับน่าจะแทนปีศาจแดงนะฮะ นะฮะแต่ครั้นี้ผมได้มาแบบประมูลก็ ปิดเท่าไหร่เท่านั้นเขาก็ต้องให้นะครับผมนะครับครับกระถางนี้นะครับ700 บาทนะครับผมนะครับต่อมาเป็นไม้ที่แบบ กำลังดังอยู่ในขณะนี้เลยนะครับผมราคาก็โหโคตร นะได้มาต้นนึงครับผมนะครับ นะผมได้มาต้นนึงเป็นแยกหน่อด้วยนะครับผมเป็นแยกหน่อนะซับลุงโลดนะครับผมนะครับเป็นหน่อซับลุงโลดนะครับผมผมเห็นว่า สวยแบบสวยกับแม่แล้วครับผมนะฮะ ดูด่างนะครับผมและหลอดใหม่นะฮะลูกค้าหลอดใหม่ก็สุดๆครับปกติแล้วซับลุงโลดจะ เขียวขาวก่อนนะครับเขียวขาวเทาๆก่อนนะฮะแล้วก็ค่อยเปิดชมพูนะครับผมนะครับ อันนี้เปิดมาตั้งติดแม่เลยฮะ นะฮะอันนี้ใบเบี้ยมันจะใบเลี้ยงเขาแล้วอันนี้3ใบเนี่ยกลิ้งกิ้งเลยครับผมนะฮะนะครับ ผม กระถางนี้นะครับซับลุงโลดแยกหน่อนะครับผมให้อยู่ที่ 1,300 บาทนะครับผม 1,300 บาทนะครับ จริงๆแล้วก่อนประมูลเปิดขายอยู่ที่ 1,900 บาทนะครับผมนะแต่ผมปิดประมูล <coughs> ได้อยู่ที่ 1,300 นะครับผมนะ อ่ะกระถางนี้นะครับผม <coughs> เมื่อกี้ให้ลูกค้าเท่าไหร่นะ <coughs> ขอ 1,400 นะลูกค้าขอ100นึงครับผมนะ ลืมราคาเลย ครับไม้เมล็ดใบหอกนะครับผมนะครับ กระถางนี้นะกำลังเก่งเลยนะครับผมนะครับเป็นไม้ด่างนะครับผมนะครับ เป็นลูกมณีล้อมเพชรนะครับผมนะครับ เป็นใบหอกนะครับผมกระถางนี้นะครับเอาไป350นะครับผมนะครับในกระถาง6นะฮะ ตอนนี้ เดียวกันครับผมนะครับ นะฮะ ลูกมณีล้อมเพชรเหมือนกันนะครับผมกระถางนี้สวยมากเลยนะครับผมนะฮะใบเริ่มมับเลย และด่างโคตรดีเลยนะฮะกระถางนี้นะครับได้อยู่ที่350นะครับผมนะครับ กระถางนี้ไม่ใช่ลูกมณีนะครับผมนะฮะ ป้ายมันหลุดนะครับผมมันมีชื่อนะครับ มัน เอฟมาแล้วนะ น่าจะเป็นใน ถ้าผิดพลาดก็ขอประทานอภัยนะไมยราบทรงยศด้วยเลยนะครับผมนะครับ นะฮะกระถางนี้เป็นบอลใบหอกตัวเก่าๆนะครับผมนะฮะเป็นบอลป้ายนะครับ กระถางนี้ให้อยู่ที่350นะครับผมเท่ากันนะฮะ14 นาที ครับเดี๋ยวผมปล่อยดารานพรัตน์ให้นะครับผมนะครับ เผื่อมันเข้าตาราคาโดนใจนะครับผมนะครับ ครับดาราแผงผมมันก็ใหญ่แบบทะลุตู้เลยครับผมนะฮะ อันนี้ไซส์ใหญ่นะเอาไซส์รองลงมาหน่อยกระถาง8นะกระถาง10ไม่ไหวครับ กระถางนี้ให้อยู่ที่500 บาทนะครับดาราแผงนะครับผมดาราแผงเขียวนะครับครับแบบถ้าโตขึ้นก็ประมาณนี้นะครับผมนะฮะผมเหลืออยู่แค่2ต้นแล้วครับผมไซส์นี้นะกระถาง8นะครับผมนะครับ500 บาทนะครับผมดาราแผงเขียว ต่อมาก็เป็นดารา ป้ายเขียวนะครับผมนะฮะกระถาง8เหมือนกันเลย ครับกระถางนี้ให้อยู่ที่ เอาไป450นะครับผม ลดลงมาหน่อยนะครับผมนะฮะ ตัวนี้มันได้มาแพงครับผม แล้วก็ขาย ต่ำกว่านั่นด้วยฮะ อ่ะถัง8นะครับผม ก็ ถัง8นะครับดาราป้ายเขียวนะครับนะ หลอดใหม่พาเทลเลยเขียว นะครับกระถางนี้ให้อยู่ที่450นะครับถัง8นะครับ ปล่อยแค่นี้กันเนี่ย ขาดทุนเยอะ อ๋อดารากระถางนี้นะ ใหญ่ๆครับผม ครับ เดี๋ยวแบ่งให้นะครับผมนะ ผมชนกล้องเลยนะครับผมนะดารา ป้ายสวยนะครับผมนะเป็นพื้นแบบดำนะครับกระถางนี้ให้อยู่ที่600 บาทนะครับผม600 บาทนะครับผมนะกระถาง8ล้นแล้วครับใส่กระถาง12ได้แล้วนะ600 บาทนะครับผมนะฮะไซส์ใหญ่ มา โอ้ตัวนี้ป้ายนี่ โอ้โหครับ ดาราป้ายเขียวนะก็เลกาซี่นะครับผมนะครับ กระถางนี้เอาไป450นะครับผมใบมีตำหนิเลยนะครับผมนะฮะ เป็นใบเบี้ยครับผม ถ้ามีตำหนิก็เอาออกเด็ดเลยนะ ครับผม ขายเท่านี้นะครับ450นะครับผม ไม่ใช่เลกาซี่นะครับเป็นดาราป้ายเขียวนะครับผมนะครับ แต่ก็สะท้อนเนี่ยกระถางนี้นะ450 บาทนะครับผมนะครับกระถาง8ลูกค้าโคตรหนักนะฮะ กระถางเนี้ยถ้าเกิดว่าลูกค้า F กระถางเดียวนะ ผมจะโดนค่าใช้จ่ายประมาณ เกือบร้อย เกือบร้อยครับไม่รวมค่าแพ็คนะครับ โอ้ยพวกนี้พื้นม่วงนะครับ เอาพื้นม่วงให้ครับผม กระถางนี้นะครับให้อยู่ที่700 บาทนะครับเป็นตัวแบบพื้นม่วงนะครับพาสเทลนะครับ700นะครับ700 บาทนะครับลูกค้าครับ เขียวป้ายเขียวโคตรโหดเลยครับดู ขมังเวทกันนะ ครับ ใหญ่มากนะลูกค้า เอาแบบฮอลลีวูดให้นะครับผม โอ้โห แม่เจ้าหลอดแล้วเนี่ย ด่างอะไรขนาดนี้ ครับขอ อยู่ที่1,400นะครับผมนะครับทาง8ครับ เอา1,300พอครับผมนะครับ หูหลอด จริงๆตัวนี้ตอนที่ผมรับมามันจะเป็น คือเป็นแม่มันเป็นตัวแผงของเลกาซี่ครับผมนะครับ1,300 บาทนะครับผม ครับ เรื่องเงียบครับผม กราบขอบพระคุณอย่างสูงที่ดูจนจบคลิปครับผมวันนี้ขอให้เชียร์ฟุตบอลนะครับบอลไทยนะครับผมกับซาอุให้อย่างมีความสุขนะครับ4 ทุ่มนะครับผมเจอกันที่หน้าจอทีวีนะครับผมนะครับครับวันนี้ขอสวัสดีครับผมนะครับ094นะครับ729 4385นะครับผมบริการปลายทางนะครับผม60 บาทเหมาๆครับผมครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงครับที่ดูจนจบคลิปครับผมวันนี้ขอสวัสดีครับ